สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ติดตามในส่วนของ สถานการณ์ราคาข้าวต่ำนะครับซึ่งล่าสุดก็เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนานะครับโดยเฉพาะ ชาวนาที่อยู่ในภาคกลางเริ่มออกมาเคลื่อนไหว เปิดข้อเรียกร้องในเรื่องของการประกันราคานะครับ แล้วก็ที่สำคัญหลายพื้นที่ก็อยากให้มีการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกนะครับซึ่งล่าสุดจากการเปิดเผยของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เตรียมการที่จะเปิดตลาดนัดข้าวดันราคาข้าวเพิ่มนะครับโดย มีเป้าหมายอยู่ที่ 20 จังหวัดนะครับเน้นในโซนทางด้านภาคกลาง ทางนี้ข้อมูลจากในส่วนของ ช่อง 7 ออนไลน์นะครับช่อง 7 HD นะครับก็เป็นการนำเสนอข่าวแล้วส.เกษตรวันหยุดขออนุญาตนำมาแชร์ต่อท่านผู้ชมนะครับเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกดันราคาข้าว 100-200 บาทต่อตันนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพี่น้องเกษตรกรจะพอใจหรือเปล่านะครับในส่วนของ ราคาที่เพิ่มขึ้น 100-200 บาทต่อตันเนื่องจากในช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำมากนะครับเหลือแค่ 6,000 นะครับประมาณ 6-7,000 บาทต่อตันนะครับจากปีที่แล้วที่ขายได้อยู่ที่ 11,000 บาทต่อตันนะครับ มาดูนะครับในส่วนของข้อมูลจากช่อง 7 HD นะครับ พาณิชย์เปิดตลาดนัดข้าวเปลือกนะครับ 20 จังหวัดดันราคาอีก 100-200 บาทต่อตันจอดถกแก้ปัญหาข้าวนาปรัง 20 กุมภาพันธ์นี้ต้องรอดูสถานการณ์นะครับกำลังร้อนแรงเลยในช่วงนี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะเสนอ หาแนวทางมาตรการในการแก้ไขในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ทั้งนี้พิชัยสั่งถกด่วนแนวทางแก้ปัญหาข้าวนาปรังหลังชาวนาอยุธยาชุมนุมปิดถนนประท้วงควบคู่เปิดตลาดนัดข้าวเปลือกนะครับก็หมายความว่ารัฐบาลมีแนวทางที่จะทำคู่ขนานกันนะครับก็คือเปิดในส่วนของตลาดนัดข้าวเปลือกไปพร้อมกับหาแนวทางหรือว่ามาตรการแก้ไข หลังจากที่มีการปิดถนนประท้วงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วก็น่าจะมีผลกระทบทำให้ในส่วนของรัฐบาลเริ่มที่จะ หันมาหามาตรการแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นชาวนามีโอกาสที่จะบุกทำเนียบรัฐบาลแน่การเคลื่อนไหวของชาวนาค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับ ทั้งนี้วันนี้ก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับนายพิชัย นฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งการให้กรมการค้าภายในเร่งจัดประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ซึ่งมีตนเองเป็นประธานและมีหน่วยงานภาครัฐของกระทรวงเกษตรและพาณิชย์ รวมทั้งภาคเอกชนนะครับเพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาข้าวนาปรังที่ได้รับผลกระทบด้านราคาข้าวขาวในตลาดโลก ที่ต่ำลงนะครับในวันที่ 20 นี้จะมีการประชุมกันนะครับก่อนนำเสนอ คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติซึ่งมีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานต้องมาดูว่าพี่น้องชาวนาจะทนรอไหวไหมนะครับเพราะว่าวันที่ 20 ต้องประชุมเสร็จกว่าจะมีการนำเข้าคณะกรรมการนะครับชุดใหญ่ ก็อาจจะกินเวลานานนะครับ ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับเร่งดำเนินการออกมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ที่ในช่วงนี้ได้รับผลกระทบด้านราคาด้วยเหตุจากสถานการณ์ที่อินเดียกลับมาส่งออกข้าว ประกอบกับการที่อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ลดการนำเข้าข้าวขาวด้วยนะครับซึ่งทำให้ข้าวไทยได้รับผลกระทบดังกล่าวโดยกระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือ โดยการสั่งการให้กรมการค้าภายในในฐานะฝ่ายเลขาคณะอนุกรรมการข้าวด้านการตลาด เร่งจัดประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนะครับเพื่อเสนอมาตรการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาก่อนนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการข้าวนะครับหรือว่านบข.พิจารณาเพื่อให้ได้ข้อสรุปให้พี่น้องเกษตรกรโดยเร็วที่สุดนายพิชัยกล่าวนะครับ ขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งการให้กรมการค้าภายในดำเนินการคู่ขนานทันทีจัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ตั้งแต่กุมภาถึงเมษาปี 2568 ซึ่งมีแผนที่จะจัดตลาดนัดข้าวเปลือกอีก 14 ครั้งเพื่อดึงราคาข้าวเปลือกให้สูงขึ้นในพื้นที่เป้าหมาย8จังหวัดนะครับคืออ่างทองสิงห์บุรี สุรินทร์นะครับ พิษณุโลกสุโขทัยพระนครศรีอยุธยาอุบลราชธานีและนครราชสีมานะครับ โดยตั้งเป้าว่าโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกจะช่วยดันราคาขายข้าวของเกษตรกรให้ปรับเพิ่มขึ้นได้ 100-200 บาทต่อตัน โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะได้จัดตลาดนัดครั้งที่ 1 ในวันที่ 16-20 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ทั้งนี้สมาคม สำหรับสถานการณ์ข้าวเปลือกนาปังปี 2567/68 นะครับคาดว่าจะมีปริมาณถึง 6.53 ล้านตันข้าวเปลือก เพิ่มขึ้น 1.08 ล้านตันข้าวเปลือกนะครับหรือเพิ่มขึ้น20% จากปีก่อนที่มีปริมาณอยู่ที่ 5.45 ล้านตันข้าวเปลือก ส่วนด้านผลผลิตเริ่มทยอยออกสู่ตลาดแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ 68 โดยจะออกกระจุกตัวช่วงมีนาถึงเมษา 68 ประมาณ 68% หรือ 4.42 ล้านตันนะครับสำหรับราคาข้าวเปลือกเจ้านะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 อยู่ที่ ตันละ 8,300 ถึง 9,000 บาทนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 8,650 บาทต่อตันนะครับ ปรับลงเทียบกับปีก่อนที่ขายได้ที่ราคา 12,500 บาทต่อตัน หรือว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์คิด เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงก็คือ30% นะครับ ทั้งนี้ราคาปรับลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กันยายน 67 เป็นต้นมาเนื่องจากอินเดียนะครับ กลับมาส่งออกข้าวขาวตามปกติ รวมทั้ง อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มนำเข้าลดลงจากการเก็บสต็อกที่เพียงพอแล้วทำให้ความต้องการข้าวขาวจากไทยชะลอตัวลงนะครับจึงได้ปรับตัวลดลงอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับราคาในปี 2565 ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่อินเดียจะงดส่งออกข้าวนะครับ สำหรับสถานการณ์ราคาปัจจุบัน 14 กุมภาพันธ์ของข้าวชนิดต่างๆยังทรงตัวแต่เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนข้าวเปลือกหอมมะลิเฉลี่ย 16,000 บาทต่อตันปรับเพิ่มขึ้นจาก 14,850 บาทต่อตันนะครับเพิ่มขึ้น 8% ข้าวเปลือกเหนียว เฉลี่ย 13,250 บาทต่อตันปรับลดลงจาก 13,300 บาทต่อตันนะครับลดลง 0.4% ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับเฉลี่ย 12,100 บาทต่อตันนะครับปรับลดลงจาก 14,400 บาทต่อตันลดลง 16% แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้าเฉลี่ย 8,700 บาทต่อตันนะครับปรับลดลงจาก 12,500 บาทต่อตันเหลือ ลดลง ถึง 30% นะครับก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์เริ่มที่จะนั่งไม่ติดนะครับจะต้องออกมาหามาตรการในการแก้ไขโดยเฉพาะในช่วงนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนาเป็นจำนวนมากนะครับทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเริ่มที่พิจิตรสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยานะครับฉะเชิงเทราไล่มานะครับแล้วก็ล่าสุดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ค่อนข้างจะเป็นการรวมตัวกันที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับมีในส่วนของการปิดถนนเพื่อให้รัฐบาลออกมาตรการแก้ไขแล้วก็ยังมีการขู่นะครับว่าถ้ายังไม่มีการออกมาแก้ไขตามข้อเสนอเรียกร้องนะครับที่เรียกร้องก็คือในเรื่องของการประกันราคาตันละ 11,000 บาทนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปัจจัยช่วยเหลือเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตซึ่งก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะสามารถตอบรับข้อสนองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากช่อง 7 ออนไลน์นะครับช่อง 7 HD นะครับที่เสนอข้อมูลและส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์ท่านผู้ชมต่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ